พระธรรมมัทธิวบทที่ 21 ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ ครั้นพระองค์กับพวกสาวกมาใกล้กรุงเยรูซาเล็ม ถึงหมู่บ้านเบธฟายี เชิงภูเขามะกอกเทศ แล้วพระเยซูทรงใช้สาวกสองคน ตรัสสั่งเขาว่า จงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้าท่าน ทันทีท่านจะพบแม่ลาตัวหนึ่งผูกอยู่กับลูกของมัน จงแก้จูงมาให้เรา ถ้ามีผู้ใดว่าอะไรแก่ท่าน ท่านจงว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องพระประสงค์ แล้วเขาจะปล่อยให้มาทันที เหตุการณ์ทั้งปวงนี้เกิดขึ้นเพื่อจะให้พระวจนะที่ตรัสโดยศาสดาพยากรณ์สำเร็จซึ่งว่า จงบอกธิดาแห่งซิโยนว่า ดูเถิด กษัตริย์ของเธอเสด็จมาหาเธอ โดยพระทัยอ่อนสุภาพทรงแม่ลากับลูกของมัน สาวกทั้งสองคนนั้นก็ไปทำตามพระเยซูตรัสสั่งเขาไว้ จึงจูงแม่ลากับลูกของมันมา และเอาเสื้อผ้าของตนปูบนหลัง แล้วเขาให้พระองค์ทรงลานั้น ฝูงชนเป็นอันมากได้เอาเสื้อผ้าของตนปูตามถนนหนทาง คนอื่นๆก็ตัดกิ่งไม้มาปูตามถนน ฝ่ายฝูงชนซึ่งเดินไปข้างหน้ากับผู้ที่ตามมาข้างหลังก็พร้อมกันโห่ร้องว่า โฮสนาแก่ราชโอรสของดาวิด ขอให้พระองค์ผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ โฮสนาในที่สูงสุด เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ประชาชนทั่วทั้งกรุงก็พากันแตกตื่นถามท่านว่า ท่านผู้นี้เป็นผู้ใด ฝูงชนก็ตอบว่า นี่คือเยซูศาสดาพยากรณ์ซึ่งมาจากนาซาเรตแคว้นกาลิลี พระเยซูจึงเสด็จเข้าไปในพระวิหารของพระเจ้า ทรงขับไล่บรรดาผู้ซื้อขายในพระวิหารนั้น และคว่ำโต๊ะผู้รับแลกเงิน กับทั้งคว่ำที่นั่งผู้ขายนกเขาเสีย และตรัสกับเขาว่า มีพระวจนะเขียนไว้ว่า นิเวศของเราเขาจะเรียกว่าเป็นนิเวศอธิษฐาน แต่เจ้าทั้งหลายมากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร คนตาบอดและคนง่อยพากันมาเฝ้าพระองค์ในพระวิหาร พระองค์ได้ทรงรักษาเขาให้หาย แต่เมื่อพวกปุโรหิตใหญ่กับพวกธรรมาจารย์ได้เห็นการมหัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำ ทั้งได้ยินหมู่เด็กร้องในพระวิหารว่า โฮสนาแก่ราชโอรสของดาวิด เขาทั้งหลายก็พากันแค้นเคือง และจึงทูลพระองค์ว่า ท่านไม่ได้ยินคำที่เขาร้องหรือ พระเยซูตรัสตอบเขาว่า ได้ยินแล้ว พวกท่านยังไม่เคยอ่านหรือว่า จากปากของเด็กอ่อน และเด็กที่ยังดูดนม ท่านก็ได้รับคำสรรเสริญอันจริงแท้ พระองค์ได้ทรงละจากเขา และเสด็จออกจากกรุงไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี ครั้นเวลาเช้า ขณะที่พระองค์เสด็จกลับไปยังกรุงอีก พระองค์ก็ทรงหิวพระกระยาหาร และเมื่อพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นต้นมะเดื่อต้นหนึ่ง อยู่ริมทาง พระองค์ก็ทรงดำเนินเข้าไปใกล้ เห็นต้นมะเดื่อนั้นไม่มีผล มีแต่ใบเท่านั้น จึงตรัสกับต้นมะเดื่อนั้นว่า เจ้าจงอย่ามีผลอีกต่อไป ทันใดนั้นต้นมะเดื่อก็เหี่ยวแห้งไป ครั้นเหล่าสาวกได้เห็นก็ประหลาดใจแล้วว่า เป็นอย่างไรหนอต้นมะเดื่อจึงเหี่ยวแห้งไปในทันใด ฝ่ายพระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านมีความเชื่อและมิได้สงสัย ท่านจะกระทำได้เช่นที่เราได้กระทำแก่ต้นมะเดื่อนี้ยิ่งกว่านั้น ถึงแม้ท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงถอยไปลงทะเลก็จะสำเร็จได้ สิ่งสารพัดซึ่งท่านอธิษฐานขอด้วยความเชื่อ ท่านจะได้ เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในพระวิหารในเวลาที่ทรงสั่งสอนอยู่ พวกปุโรหิตใหญ่และพวกผู้ใหญ่ของประชาชนมาหาพระองค์ทูลถามว่า ท่านมีสิทธิ์อันใดจึงได้ทำเช่นนี้ใครให้สิทธิ์นี้แก่ท่าน พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราจะถามท่านทั้งหลายสักข้อหนึ่งด้วยซึ่งถ้าท่านบอกเราได้ เราจะบอกท่านเหมือนกันว่าเรากระทำการนี้โดยสิทธิ์อันใด คือบัพติศมาของยอห์นนั้นมาจากไหน มาจากสวรรค์หรือจากมนุษย์ เขาได้ปรึกษากันว่าถ้าเราจะว่ามาจากสวรรค์ท่านจะถามเราว่าเหตุไฉนท่านจึงไม่เชื่อยอห์นเล่า แต่ถ้าเราจะว่ามาจากมนุษย์ เราก็กลัวประชาชนเพราะประชาชนทั้งปวงถือว่ายอห์นเป็นศาสดาพยากรณ์ เขาจึงทูลตอบพระเยซูว่า พวกข้าพเจ้าไม่ทราบพระองค์จึงตรัสกับเขาว่า เราจะไม่บอกท่านทั้งหลายเหมือนกันว่าเรากระทำการนี้โดยสิทธิ์อันใด แต่ท่านทั้งหลายคิดเห็นอย่างไร ชายผู้หนึ่งมีบุตรชายสองคน บิดาไปหาบุตรคนแรกว่าลูกเอ๋ยวันนี้จงไปทำงานในสวนองุ่นของพ่อเถิด บุตรคนนั้นตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ไปแต่ภายหลังกลับใจแล้วไปทำ บิดาจึงไปหาบุตรคนที่สองพูดเช่นเดียวกันบุตรนั้นตอบว่า ข้าพเจ้าไปขอรับแต่ไม่ไป บุตรสองคนนี้คนไหนเป็นผู้ทำตามความประสงค์ของบิดาเล่า เขาทูลตอบพระองค์ว่าคือบุตรคนแรก พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าพวกเก็บภาษีและหญิงโสเภณีก็เข้าไปในอาณาจักรของพระเจ้าก่อนท่านทั้งหลาย ด้วยยอห์นได้มาหาพวกท่านด้วยทางแห่งความชอบธรรม ท่านหาเชื่อยอห์นไม่ แต่พวกเก็บภาษีและพวกหญิงโสเภณีได้เชื่อยอห์น ฝ่ายท่านทั้งหลายถึงแม้ได้เห็นแล้วภายหลังก็ไม่ได้กลับใจเชื่อยอห์น จงฟังคำอุปมาอีกเรื่องหนึ่งว่า ยังมีเจ้าของบ้านผู้หนึ่งได้ทำสวนองุ่น แล้วล้อมรั้วต้นไม้ไว้รอบเขาได้สกัดบ่อย่ำองุ่นในสวนและสร้างหอเฝ้า ให้พวกชาวสวนเช่าแล้วก็ไปเมืองไกล ครั้นฤดูเก็บผลองุ่นใกล้เข้ามา เขาจึงใช้พวกผู้รับใช้ไปหาคนเช่าสวน เพื่อจะรับผลองุ่น และคนเช่าสวนนั้นจับพวกผู้รับใช้ของเขาเฆี่ยนตีสักคนหนึ่งฆ่าเสียคนหนึ่งเอาหินขว้างเสียให้ตายคนหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งเขาก็ใช้ผู้รับใช้คนอื่นๆไปมากกว่าครั้งก่อน แต่พวกเช่าสวนก็ได้ทำแก่เขาอย่างนั้นอีก ครั้งสุดท้าย เขาจึงใช้บุตรชายของเขาไปหาพูดว่า พวกเขาคงจะเคารพบุตรชายของเรา แต่เมื่อบรรดาคนเช่าสวนเห็นบุตรชายเจ้าของบ้านก็พูดกันว่า คนนี้แหละเป็นทายาท มาเถิด ให้เราฆ่าเขา และให้เรายึดมรดกของเขาเสีย เขาจึงพากันจับบุตรนั้น ผลักออกไปนอกสวนองุ่นแล้วฆ่าเสีย เหตุฉะนั้น เมื่อเจ้าของสวนองุ่นมา เขาจะทำอะไรแก่คนเช่าสวนเหล่านั้น เขาทั้งหลายทูลตอบพระองค์ว่า เขาจะทำลายล้างคนชั่วเหล่านั้นอย่างแสนสาหัส และจะให้สวนองุ่นนั้นแก่คนเช่าอื่นๆ ที่จะแบ่งผล โดยถูกต้องตามฤดูกาลแก่เขาต่อไป พระเยซูตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายยังไม่เคยอ่านในพระคัมภีร์หรือ ซึ่งว่า ศิลาซึ่งช่างก่อได้ปฏิเสธเสีย ได้กลับกลายเป็นศิลามุมเอกแล้ว การนี้เป็นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นการมหัศจรรย์ประจักษ์แก่ตาเรา เหตุฉะนั้น เราบอกท่านว่า อาณาจักรของพระเจ้าจะถูกเอาไปเสียจากท่าน และยกให้แก่ชนชาติหนึ่ง ซึ่งจะกระทำให้เกิดผลสมกับอาณาจักรนั้น ผู้ใดล้มทับศิลานี้ ผู้นั้นจะต้องแตกหักไป แต่ศิลานี้จะตกทับผู้ใด ก็จะบดขยี้ผู้นั้นจนแหลกเป็นผุยผง ครั้นพวกปุโรหิตใหญ่กับพวกฟาริสีได้ยินคำอุปมาของพระองค์ พวกเขาก็อย่างรู้ว่าพระองค์ตรัสเล็งถึงพวกเขา แต่เมื่อพวกเขาอยากจะจับพระองค์ เขาก็กลัวประชาชน เพราะประชาชนนับถือพระองค์ว่าเป็นศาสดาพยากรณ์ ลูกอธิษฐานและกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 21 ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริสต์